สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่อง Master Horse Channel อีกแล้วครับวันนี้เรามาอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีเยอะอ้วนครับโอ้ย
กันในเกม Minecraft EP ที่
แล้วนี่
7
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่คือเด็กอ้วนที่ชื่อว่าโฮป ตีหน้าเลย
อย่าเรียกเขาใจกัน
ใช่ ภารกิจวันนี้คืออะไรเด็กอ้วน
ภารกิจวันนี้ ก็คือช่างพิพิธภัณฑ์ปลา
พิพิธภัณฑ์ โอเค
สร้างตรงที่มีบ้าน
ก็ไปตรงนั้นเนี่ยที่เป็น หลุมตรงนั้นน่ะจำได้ไหม
จำได้
ไป ซึ่ง EP นี้นะครับเราจะสร้างพิพิธภัณฑ์ปลาซึ่งก็จะ เอาปลามาทั้งแซลมอนปลาคอสแล้วก็อาจจะมีปลาตัวอื่นอีกเยอะเลยโอเคนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรบ้าง ใช่ไหมเด็กอ้วน
ใช่ มีปลาหลายชนิดเลย
ซึ่งตรงนี้
แล้วก็คือปลาตกอ้วน
หลังจากที่ ปลานกอ้วนที่หมายถึงนะครับคือมันคือปลาปลากระเป้าโอเคซึ่งตรงนี้มันเป็นบ่อปลาที่เพิ่งสร้างไปนะครับ
โอ้ยหิวหิวหิว
แล้วถ้าสังเกตดีๆหน้าบ้านฮอโด creeper ระเบิดไปแล้วก็นี่มีปลาแล้วโฮปปลาอีกตัวอยู่ไหนอะ เอ้ยปลาอีกตัวอยู่ในตัวโฮปเอาวางไว้ก่อนสิ ไป
อันนี้ลุงศพปลานะครับอันนี้ลุงศพปลา
เริ่มตก อันนี้คือเป็นหลุมศพปลาที่ตายก่อนหน้านี้จากการโดน creeper ระเบิด แล้วก็มีศพอยู่ในกล่องด้วย เนี่ยโฮปมาดูเลยเนี่ยในกล่องมีศพอยู่ จับต้มกิน <laughs>
ไม่เอาไม่เอาเลย
โอเค
แล้ว
ซึ่ง
ตอนนี้มีหมูด้วยเพื่อนโฮป
โอเคซึ่ง เราเนี่ยจะสร้างพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงแป๊บนึงนะหลุมตรงนั้นอยู่ไหนเนี่ยนี่ตรงนี้นะครับเรานี่มีทางขุดลงไปซึ่งโปขี้ขุดไว้
ครับบอล
โปลิสอะขุดเอาไว้แล้วเดี๋ยวโปลิสบอกว่าจะเอาสร้างเป็นอันนี้พิพิธภัณฑ์สัตว์แต่เดี๋ยวจะอาจจะเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ปลาแทนก็จะมีแยกตรงนี้แซลมอนตรงนี้ปลาคอสแล้วก็มีต่อไปเรื่อยๆโอเคไหมเด็กอ้วน
โอ้ย โอเค
skin ของโฮแป๊บนึงนะ โอเค skin โหลดกันอยู่โอเคไป เดี๋ยวเราจะมา
เขาหิวอ่ะเขาต้อง
เตรียมพื้นที่ก่อน
การกิน
โอเคนะครับซึ่งขั้นตอนแรกของเราคือการขุดทาง
เขาหิวเขากินเขาจะกิน
เราจะมีเป็น อควาเรียมแบบที่ เป็นยังไงดีไม่เอาตู้กระจกแล้วกันเป็นแบบให้เราเห็นเลยมีเป็นบ่อ
นี่ก็ หิวหิวหิวปลาเลย
ตกแต่งโฮปหิวอ่ะเฮ้ยโฮปหิวมาหาฮอตกัน
เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่บ้านเฮีย
โฮปลงมาในหลุม ที่ฮอตอยู่ มาเอาแครอทไปกิน มันจะตายบ่อยมากเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนห้องที่1แล้วก็จะมีห้องที่2อีกฝั่งห้องที่3ตรงนี้ห้องที่4ยาวไปเรื่อยๆแล้วตรงนี้EP
ไม่
ต่อไปอีกสัก4เดือนมั้งน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำแล้วก็ เป็นอันเนี้ยพิพิธภัณฑ์ปลาบ้างมีแบบ สัตว์บกสัตว์น้ำอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหมเด็กอ้วน
โอเคแล้วต้องสร้างกระจกด้วย
ไม่ต้องสร้าง แต่ถ้าสมมุติเป็นสัตว์บกต้องสร้างอันเนี้ยมันอยู่ในน้ำเราไม่ต้องสร้างโอเคไหม
โอเค
โอเคครับตอนนี้ข้างล่างก็กำลังทำพื้นที่อยู่ซึ่ง ก็จะมีเป็น โซนตรงโซนแรกเนี่ยเอาเป็นปลาแซลมอนแล้วกันโซนตรงนี้
นี่ไงแซลมอน
อย่าเพิ่งจับผมอย่าเพิ่งจับเอาปล่อยไว้ก่อนบ่อน้ำยังทำไม่เสร็จเลย ตรงนี้ก็ วางน้ำไปก่อนเราจะ ทำการแล้วเดี๋ยวเราจะขนแซลมอนมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็กำลังตกแต่งอยู่ด้วย
เดี๋ยวผมก็ตักเองนะ
ทุกคนเมื่อกี้ creeper ระเบิดอะ ปลาไม่ตายโอเคแต่หลุมพัง
หนูไม่พังหนูไม่เป็นเหล็กอะหนูไม่เป็นหิน
พังเนี่ยข้างล่างข้างบนมันพังเดี๋ยวอุดก่อน
เดี๋ยวโปดิโบขี้ว่า
เดี๋ยวปกขี้ว่า โอเคปิดก่อน โอเคนะครับตรงบ่อปลาส่วนบ่อปลาแซลมอนตรงนี้น้ำส่วนน้ำเสร็จแล้วเหลือแค่ตกแต่ง
พี่พัดยังมีรู
โอเคนะครับตรงนี้ก็เอาที่ตัดขนไปตัดใบไม้ โอเค ใบไม้36เยี่ยมโอเคนะครับโซนของปลาแซลมอนก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวต้องไปเอาปลาแซลมอนมาเพิ่มก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บไม้ที่จมน้ำโอเค
แล้ว
โซนปลาแซลมอนก็ มาดูกัน เรียบร้อยมีซากุระมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับที่ตัดขน มานะครับโอเคโซนต่อไปเด็กอ้วน
เด็กอ้วนอ่ะ เขาต้องทำอะไร
เด็กอ้วนไปจับปลาแซลมอนมา
ใช่
ทุกคนมันมีดาวถือไทเดนอยู่ข้างล่าง มันมีหน้าแต่ทุกคน
พี่ฮะเขาอยู่ที่บ้านโบกี้นะ
โอเคมันมีดาวถือไทเดนอยู่ข้างล่างอะแล้วเขาจะไปจับปลายังไงเนี่ย แซลมอนมันไม่มีแซลมอนแล้วแซลมอนหมดแล้ว มีโลมา ได้แซลมอนนะ สวยละนั่นน่ะใช่ไหมแซลมอน นั่นน่ะแซลมอน ไปจับก่อน แซลมอนตัวใหญ่โฮป
เฮ้ยตัวใหญ่ เข้าไปดู นี่เขาอยู่ไหน
อยู่ที่ทะเล จับยากจัง
ช่วยด้วยเขาจะตาย
อะไร เป็นอะไร
เขาจะตกน้ำเขาจะตาย
เฮ้ย ไปเถอะไม่ได้สต็อป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งเป็นโซนของปลาคอส นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง ทำการตกแต่งอยู่
เฮ้ย skeleton โอ้ตายแล้ว มาอยู่ในบ่อปลา
ไปเก็บกระดูกกัน โอเค ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งเป็น รูปเหมือนเป็นดอกไม้นะครับ ปักท็อตไปก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้โฮปก็จะขุดไปต่อใช่ไหม
ใช่
อย่าเพิ่งขุดมันมีกาเวล ตรงนี้เราก็ตกแต่งยังไม่เสร็จนะครับ เอาปลาใส่เรียบร้อย มีน้ำเรียบร้อย เอาแค่นี้ไหมโฮปตรงนี้
ตรงนี
ตก้แต่งเพิ่มดีกว่า
โอเค
ตกแต่งอะไรดี โอเครู้
ตกแต่งแค่นี้
อ่ะแค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงมันน้อยไปมันต้อง นี่เอาอันนี้มา แล้วก็ ทำขอบ
เขาต้องฆ่าตัวตายเพราะว่าหิว
โอเค ประมาณนี้ใช้ได้ อันนี้แซลมอน ปลาคอส แล้วเดี๋ยวก็จะมีต่อเรื่อยๆ EP หน้าแล้วกัน เพราะว่าปลาเนี่ย ตอนนี้หาได้อยู่2ชนิดใช่ไหมเด็กอ้วน
ใช่
โอเค หลังจากนี้โค้ชเนี่ยจะอยู่ทุกคลิปเลยใช่ไหมเด็กอ้วน
ใช่
แล้วก็แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วตายแล้ว
พี่นัทอัดคลิปต่อ
ก็เนี่ยอัดอยู่ โอเค ซึ่ง เดี๋ยว หลังจากที่โฮปเนี่ยเข้ามาเล่น นี่โฮปเพิ่งฝึกเล่นวันนี้นะครับ ก็ นี่ขนาดเพิ่งฝึกเล่นนะเนี่ย ก็เริ่มเซียนมากด้วย โอเค ซึ่งตรงนี้บ้านนะครับ ชาวบ้านนี่มาอยู่กันเพียบเลย เพราะว่ามันบล็อกอาชีพโคตรเยอะเลย เอ้ยชาวบ้านติดเตียงโห ชาวบ้านมันติดเตียงชาวบ้านติดเตียงขึ้นมาโอเค
เขาจะไปเดินไปที่พิพิธภัณฑ์เลย
โอเคนี่ตอนเดี๋ยวไปทดลองกันดูการเดินไปที่พิพิธภัณฑ์นี่เดินจากบ้านปึ๊บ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 ขึ้นตรงนี้ปึ๊บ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 แล้วก็จะมีเจออันนี้ ตรงนี้แท่นบูชา Ender Dragon ไข่ Ender Dragon เพิ่งทำนะครับ ก็จะมีไข่ห้ามจับ แล้วก็เดินผ่านมาปุ๊บมีตลาดตรงนี้มีแมว มีลูกแมว แล้วก็ เดินลงมาปุ๊บ แบบนี้ วิ่งลงมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลงมามีสองฝั่งนี่ แล้วก็มีปลาแซลมอนให้ดูปลาคอสให้
ไม่ได้แล้ว
แต่เอ้ยโฮปขึ้นมา
เขาขึ้นมาแล้วได้แล้ว
ขึ้น ได้แล้วขึ้นได้แล้วโอเค
พูดต่อ
นี่โฮปนะครับคือเพิ่งฝึกเล่นวันนี้ฮอตให้ชุดเกราะเหล็กไป ขุด โอเคโฮปขุดต่อไปเรื่อยๆ
ไฟเราไม่มีไฟ
อ่ะเดี๋ยวฮอตเอาให้ไฟ
แล้วตั้งไว้เลย
เอาไป อ่ะ
ตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย
เข้าตัวโฮปแล้วอ่ะ เอามาเอาคืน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 มา เอ้ยเอาคืนมา
เดี๋ยวก่อนมันไม่มี
ไอ้โฮปก็กดแบบนี้ก็ได้ เออทำไมมันยังอยู่ในตัวเด็กอ้วน อ่ะเอาไป อ่ะ เอามาให้มา
มันฆ่าตัวมันฆ่าตัวเอง
เอามานี่โฮปแป๊บนึงเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ฆ่าตัว
โฮปก็เดิน ฟึบโอเคได้สักที ทุกคนโฮปเจอถ่าน <laughs> ว่าเยอะด้วย ตรงข้างๆโฮปหลบโฮปหลบ ขุดตรงข้างๆก่อน อู้ถ่านเยอะมาก ถ่านโคตรเยอะ ไปต่อ โอเคครับ ไอ้อ้วน
ใช่
อ้าวชื่อไอ้อ้วนเหรอ
ใช่
เอ้าทำไมชื่อไอ้อ้วนเนี่ยชื่อโค้ไม่ใช่เหรอเนี่ยบนหัวก็เขียนฝนตกด้วย
ไม่ใช่หนู ฮีฮาฮาดีฮาดีฮาดีฮาแล้วมันมีแล้วคืออะไรอ่ะเดี๋ยวคิดก่อน
ทำไม ทำไมอ่ะมีอะไร
เดี๋ยวคิดก่อน
ไปขโมยของบ้านปุกขี้
โอเค
เอา ขโมยจริง
โอเคขโมยจริงเลย
ขโมยเหล็กก่อนดีกว่า โหไม่ต้องขโมยโหไม่ต้องขโมยเดี๋ยวโปขี้ว่าเดี๋ยวโปขี้ว่า
โบกี้ไม่ว่านะ
ไหนบอกไม่ว่า บอกว่า โฮปใช้เอ็นโพไม่เป็นอย่าใช้เลย กล่องตรงนี้มันไม่มีของโฮป ตีตูดฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวเขาตาย
เดี๋ยวฮอตก็จะตายแล้วเนี่ย หยุดครบค่ะ
เขาจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมโฮปจะฆ่าตัวตายอ่ะ เอาไปไหน ไม่ไปดูศพโฮปกัน
เขาตายแล้วเขาตกอยู่ใน ถ้ำ
เดี๋ยว ว่าตาย โอเคนะครับท่านคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเสืออ้วนด้วยแล้วก็ตีเด็กอ้วน
กดแชร์กดติดตาม มาตีเงาอ้วนด้วย นะครับฝาดเงาอ้วนด้วย
ฝากทำไมอ่ะ เงี้ยวอ้วนคือแมวครับถ้าใครไม่รู้
มัน คือชอบ
โอเค มันไม่มีช่องไอ้อ้วน
มันคือวัตเตอร์ฮอต
Channel
มันคือวัตเตอร์ฮอตเงาอ้วนครับ
อะไรเนี่ยโอเคนะครับไปละสวัสดีครับเย่